สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นคนอีสานนะครับ ก็จะพาพี่น้องนะครับ มาย่ามลอบกันนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นมาชมด้วยกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนาะ เนี่ยนะครับ พื้นที่ข้างหลังเรานะครับ เราใส่ลอบไว้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะเข้าหรือเปล่า ครับลูกปลาเต็มเลยครับ นี่ลอบของเรานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เลย มาลุ้นมาชมด้วยกันนะครับ เมื่อกี้พลาดครับ ไม่มีตัวสักตัว ครับปลานิลหนึ่งตัว ไม่ได้ครับ ไม่มาน ที่ไม่มาน ไว้วันหลังครับผม วันนี้สองหลังก็คือไม่มานครับผม โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับผม